ต้นไม้เป็นล้านเนี่ยนะ
ต้น จ้ะ
นี่ดูไหนเปิดเป็น play เลยได้ปะเปิด play นี่คุณดู ออกกล้องแล้วมันก็โอเคไหมล่ะอย่างกับดาราที่ไหนเนี่ย
โอ้
ขายอะไร
ขายควายงาม
ขายควาย ขายควายนี่ผมเฉลยแล้วไปเปิดเพจขายควายเขาดูหน่อย2 ล้าน
จ้ะ ของเอ็ม ก็ยังไม่ยอมขาย
แล้วอีกปรากฏการณ์หนึ่งนะครับทุกคนฟังดีๆนะสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคุณถ้าเวลาคุณมาฟังผมไลฟ์มาฟังผมสอนว่าทำขายออนไลน์ลูกศิษย์ของผมเป็นอย่างนี้ทุกคน เกือบทุกคนนะ คืออะไร รายได้ ถ้าคุณรู้วิธี มันขายกันหน่ำได้เลยนี่มีลูกศิษย์ของผมคนหนึ่งนะครับวันนี้จะ ลูกศิษย์คนนี้มา private coaching กับผมนะครับแล้วก็ กี่เดือนแล้วนะ private coaching กี่เดือนแล้วนะ เดือนมิถุนาตอนนี้เดือนอะไรนี่เดือน9ก็2เดือนกว่านิดหน่อยนะ มา private coaching กับผมแล้วก็มีปัญหา เป็นปัญหาที่ดีมากเลยคือของไม่พอขาย นั่นคือปัญหาที่เขาเกิด หนึ่งของไม่พอขายอีกอันหนึ่งคือ คนมาอยากจะมาซื้อของราคาแพงกับเขานะของเขาราคาชิ้นละ2 ล้านใช่ไหม ตัวละ2 ล้านใช่ไหม 2-3 ล้านอย่างเงี้ย นางไม่ยอมขาย ไม่ใช่หรอกแฟนเขาบอกไม่ยอมขาย คนมาขอซื้อเอาเงินมาจะมาให้คนละ2 ล้านเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าอยากรู้ว่าผมสอนลูกศิษย์ยังไงเนี่ยโอ้โหแบบขายกันกระหน่ำขายของไม่พอขาย คุณจะต้อง มาดูคลิปนี้นะครับงั้นฝากแชร์กันเลยสวัสดีพี่น้องชาว IG สวัสดี Line @ Facebook YouTube และ TikTok ทุกช่องทางนะครับ5ช่องทั่วโลกวันนี้อยู่ดีๆมีคนมา private coaching กับผมอีกคนนึงแล้วผมก็เพิ่งมารู้ทีหลังอ๋อนานาแนะนำมาแปลว่าแนะนาต้อง happy ไหม แปลว่านานาต้อง happy ถึงจะบอกว่าค่าตัว coaching กับผมก็ไม่ใช่ถูกนะครับก็เป็นราคาที่ สูงที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทยเลย แล้วก็จริงๆมา private coaching กับผมเนี่ย มันไม่ใช่แค่มานั่งคุยกันเฉยๆนะ จริงๆมันไม่ใช่การนั่งคุยนะมันเป็นการที่ผม วิเคราะห์แบรนด์คุณ และ สร้างกลยุทธ์แบรนด์ของคุณ ที่จะเดินไปต่อที่จะไปอีกระดับหนึ่งได้ยังไงนี่คือไม่ใช่มานั่งคุยกันฮ่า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 ชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงไม่ใช่นะครับ คุยกันที3 วันครึ่งวันแล้วก็ coaching จับมือทำเลยครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยว ให้นานามาบอกดีกว่านานา มาบอกว่า ทำไมเรียนอะไรไป แล้วมันเกิดผลลัพธ์ถึงขนาดที่ต้องไปเรียกเพื่อนมาเรียนแถมจ่ายตังค์ให้เพื่อนเรียนด้วย <laughs> เปล่าหรอก <laughs> เปล่าเขาไม่ได้จ่ายตังค์ให้เพื่อนเรียนหรอก <laughs> เพียงแต่โอนเงินมาจากบัญชีเขาอะผมก็งงว่าเอ๊ะทำไมมันโอนเงินมาจากบัญชีนั้นนา มานี่ เข้ามาได้แล้ว <laughs> โอเคตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ต้องให้เขาดูคนนี้ขายอะไรคุณอยากจะงงตอนที่มาเจอผมมีตั้ง4อย่างเพจของเขาพี่บอกว่าจริงๆในที่สุดแล้วเนี่ยเธอ ขายคนนี้จ้ะขายแบรนด์นานา ตอนแรกไม่ใช่อย่างนี้นะครับที่มาเจอผม3เดือนที่แล้วมา private coaching ไม่ใช่แบบนี้นะเขาก็แบบว่าขาดพลังพอจะออกกล้องนึกโอ้กลัวอาจารย์โน่นนี่โน่นนี่โอ้โหต่อต้านอะไรเงี้ยโอ้โหแต่คุณคิดดูว่าถ้าไม่ออกกล้องจะเสียดายแค่ไหน ไหนพูดสะแอะหนึ่งดิเขาไม่ได้ยินเขายังไม่ได้ยินเลยคุณดิ
แล้วไม่ต้องถือนะคะ
ไม่ตอนนี้อยู่นี่อยู่นี่
สวัสดีนะคะทุกคน
คนนี้คุณ
<laughs> ค่ะ
ถามก่อน
จ้ะ
ไปเรียนกับพี่นี่เกิดอะไรขึ้น
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้น
โกรธอาจารย์อะเพราะว่าพอเราเริ่มไลฟ์เริ่มวิดีโอแล้วรู้สึกว่าเราขายของได้พอขายของได้แล้วของมันไม่มีขายอะ
อ๋อ
แล้วสินค้าที่เราขายคือต้นไม้ จริงๆแล้วธุรกิจหลักเราไม่ใช่อันนี้
ใช่แต่ไม่ได้ขายต้นไม้อย่างเดียวนะต้นไม้ราคาแพงด้วยบอกก่อนต้นไม้ราคาเท่าไหร่เอาสูงสุดราคาสูงสุด
ไม่ใช่แค่ต้นไม้ ตอนนี้มีคนขอซื้อ ล้านกว่าไม่ขาย
โอ้โห
ต้นนั้นนะคะล้านกว่ายังไม่ขาย
โอ้โหต้นอะไร
มีแพงอีกมีแพงอีก ต้น
ต้นไม้เป็นล้านเนี่ยนะ
จ้า
แต่คุณดูคน present ก็น่าดูไหนดูที่เขา present ละแล้วต้นไม้นี้วันนี้ผมไม่ได้ค่าโปรโมทนะครับทุกคนอันนี้ก็แบบว่า
จ้า
ชวนเขามาดูชวนเขามาออกไลฟ์หน่อยนึงพอดีอยู่แถวนี้อยู่แล้วทุกคนนี่ดูไหนเปิดเป็น
ค่ะ
play เลยได้ปะเปิด play นี่คุณดู ออกกล้องแล้วมันก็โอเคไหมล่ะอย่างกับดาราที่ไหนเนี่ยโอ้มีภาษาอังกฤษด้วย
โอ้ ค่ะค่ะ
นี่มันลูกศิษย์อาจารย์บัณฑิตต้องแบบนี้
ค่ะเพราะว่ามีตัวแทนจากหลายประเทศเลยเขาก็เลยแบบเขาติดต่อแล้วก็ส่งไป
ตอนแรกคิดไหมว่ามาโค้ชกับพี่แล้วคิดว่ามันผลลัพธ์มันจะขนาดนี้
ไม่คิดไม่คิด ไม่คิดไม่คิดเลย
ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะ มันงั้นๆชิวๆแล้วก็ไม่ได้กล่าวว่าพอดีผมบังคับเลยผมบังคับบอกต้องทำอะไร
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
มาเรียนกับผมต้องทำอะไร
เขา ต้องไปสร้างตัวตนต้องไลฟ์ต้องอัดวิดีโอ
ไม่การบ้านของพี่คืออะไร
อ๋อไลฟ์30 วัน
30 วัน
30 วันอ่ะ
30 วันหลัง30 วันเขาเก่งเลยอ่ะเนี่ยดูออกมาเป็นอย่างนี้เลย ดูแล้วเพลินมากเลยไม่แล้วอะไรเกิดขึ้นอีกมีอีกเพจหนึ่งเว้ย
ค่ะ
ขายอะไร
ขายควายงาม
ขายควาย ขายควายนี่ผมเฉลยแล้วไปเปิดเพจขายควายเขาดูหน่อย
ค่ะ
อันเนี้ยปังอันเนี้ยคนดูเป็นแสน
ถ้าต้องไปดูที่คอมเมนต์น่ะเขาก็จะมีแบบที่อาจารย์พูดว่า ราคา 2M
2 ล้าน
ก็ยังไม่ยอมขายนะคะต้องไปดูในคอมเมนต์
ใช่แล้ว 2 ล้านยังไม่ยอมขายเลยเนี่ยคนมาถือซื้อถึงฟาร์มเลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะแต่เขาเขียนว่า2 กิโล CF เป็นทางคอมไลฟ์สดเมื่อวานค่ะ
อ๋อ
เออ
แล้วก็ไม่ขาย
ไม่ขายไม่ขาย
แฟนไม่ยอมขายแล้วอีกปรากฏการณ์หนึ่งนะครับทุกคนฟังดีๆนะสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคุณถ้าเวลาคุณมาฟังผมไลฟ์มาฟังผมสอนเวลาทำขายออนไลน์ลูกศิษย์ของผมเป็นอย่างนี้ทุกคน เกือบทุกคนอ่ะ คืออะไร รายได้ เกินสามี รายได้เกินสามีคือสามีมองตอนแรกนะอย่าไม่ต้องตั้งแต่สมัยลุงละลุงมาตอนแรกแม่สามีไม่ยอมให้ออกไลฟ์สามีบอกว่าเธอขายหน้าเธอไปออกไลฟ์อะไรของเธอขายหน้านี่6 ปีที่แล้วนะ
ค่ะ
ผมก็สอนลุงออกไลฟ์ลุงก็ไม่กล้าออกไลฟ์ตอนแรกแล้วก็สามีก็ไม่ยอมให้ออกอีกแต่ลุงบอกอาจารย์สั่งมาต้องออก
ค่ะ
สามีก็บอกเนี่ยเธอทำให้ฉันขายหน้าออกไลฟ์อยู่นั่นน่ะตอนนี้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม ลุงรายได้เยอะกว่าสามีแถม อะไรแถมสามียกกล้องให้ตอนนี้วันนี้เธอไม่ไลฟ์เหรอยกกล้องให้จับขากล้องกล้องให้จัดไฟให้นี่ก็เหมือนกัน
ค่ะเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแบบถือไฟให้
<laughs> นี่แหละจะเป็นปรากฏการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นเวลาคุณมาฟังไลฟ์นี้เพราะฉะนั้นถ้าอยากฟังความลับของเรานะครับอันนี้ออกไปได้ละ <laughs> เกินเวลาเธอเดี๋ยวก่อนมาบอกก่อนว่าไปที่ไหนถ้าจะไปตามอันนี้ตามเขาได้ไหนให้เขาโปรโมทนิดหน่อย
เพจอยู่หน้าลิงก์นะคะลิงก์อยู่หน้าเพจ
เพจอยู่นั่น
อะไร
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ ถ้าจะไปก็ไปที่นี่ไปที่เพจนิลนีฟาร์มเขาใหญ่ค่ะถ้าเป็นต้นไม้ก็
นิลนีฟาร์มเนี่ยละโอเค
ลิ้นมังกรแซนซิเวเรีย by นนลวีค่ะ
โอเคทีหลังมามีอันเดียวทีหลังนะน้องต้องบอกได้คำเดียวนี่ผมจะสอนพวกคุณทุกคนเลยในที่สุดแล้วคุณโปรโมตตัวเอง
ค่ะ
ไม่มีใครสอนแบบนี้นะเดี๋ยววันนี้ผมจะสอนเรื่องนี้ คนส่วนใหญ่แม่งพลาดเรื่องนี้มาก พลาดเรื่องนี้มาก ผมบอกเลยน้องเดี๋ยวนี่เขาผมจะสอนเขาต่อเนื่องคนนี้มีของ คนนี้มีของไป เพราะว่า เขามาเจอผมรอบสองนี่แปลว่าต้องโดนเก็บตังค์เพิ่มละ <laughs> เปล่าหรอกเขาเป็นรวยแล้วคนเนี้ย อะไร ต้องให้หลักคิดอีกอันหนึ่งวันนี้จะแถมให้พวกคุณด้วย ผมบอกเขาบอกว่าน้องไม่ได้ขายควายตลอดชีวิต ไอ้ควายเนี่ยมันทำให้น้องเกิด หมายความว่าไอ้การที่เอาคนสวยไปคู่กับควายเนี่ยมันแปลกตาในตลาดไงคนมันเลยแห่กันเข้ามาดูเป็นแสนเป็นแสนเป็นแสนแล้วก็แห่กันมาซื้อควายใครจะไปรู้ว่าควายแม่งตัวละ2 ล้านกูก็เพิ่งเคยเจอเนี่ย <laughs> เท่าไหร่นะ
3 ล้าน 5
เอา 3.5 ล้านด้วยเอาขอโทษจ้ะ <laughs> ออกราคาต่ำไปนิดนึง <laughs> แล้วแต่พันมาแล้วแต่พันมา โอเค แหมมา discount ไม่ได้มา discount เลยนะเนี่ยโอเค ตัวละ3.5 ล้านใครไปรู้ว่าควายมันราคาระดับนี้นะครับทุกคนก็ สิ่งที่ผมอยากจะสอนคุณเอาไม้แพงๆเลยที่วันนี้ผมสอนเขาอะ คือไอ้ควายเนี่ยแม่งเคยเป็นบันไดให้มึงเกิด แต่ต่อไปนี้ ไอ้ควายหรือต้นไม้มันแค่เหตุผลให้มึงเกิด เดี๋ยวใครเขาไม่รู้ว่าพี่พูดคำหยาบหรือว่าไม่ด่าใครเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ไม่เปล่านะเปล่านะคุณเข้าใจเปล่าว่าในที่สุดแล้วคุณโปรโมตตัวเอง คุณแค่ขอเหตุผลอะไรก็ได้ที่ให้กูเกิด พอคุณเกิดแล้วคุณต้องสวมมงกุฎแล้วบอกต่อไปนี้กูโปรโมทไอ้นี่แหละ กูโปรโมทคนนี้แหละแบรนด์นี้สำคัญสุดละ แบรนด์นี้สำคัญสุดไม่มีแบรนด์ไหนสำคัญกว่านี้แบรนด์ตัวคุณ เพราะว่าเมื่อไหร่แบรนด์ครัวคุณแม่งครอบคลุมไอ้พวกแบรนด์พวกนี้นะ คุณขายอะไรก็ได้ คุณขายอะไรก็ได้ผมยกตัวอย่างอย่างหนึ่งที่คนชอบพอดี มันเป็นเหตุที่พวกพูดวันนี้เพราะว่ามีลูกศิษย์มาโค้ชแต่ว่าผมจะแถมให้พวกคุณไป เวลาพวกคุณหลายคนชอบโชว์ของประดับใช่ไหมโชว์วัตถุนะบางคนชอบแบบว่า อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะไม่ต้องตกใจนะ <laughs> แต่ว่าบางคนชอบโชว์ของประดับพวก Lamborghini Benz พวกอะไรใช่ไหมชอบของประดับแบบ Hermes อะไรเงี้ยใช่ไหม แต่ผมบอกได้เลยวันนี้ให้ความลับคุณไปอย่างหนึ่งนะฟังดีๆนะ อย่าไปทำแบบนั้น เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ แบรนด์นั้นอ่ะกลบคุณ คุณไปขอมันดัง แต่คุณเนี่ยจะต้องกลบแบรนด์พวกนั้น get ปะ คุณเนี่ยจะต้องกลบแบรนด์พวกนั้นคุณจะต้องมาถึงในวันที่บอกว่าต่อไปนี้กูไม่ต้องพึ่งพวกมึงหรอกเพื่อที่จะให้คนมาอยากดูกูกูไม่ต้องพึ่งแลมโบกินี่กูไม่ต้องพึ่งหายอะไรทั้งสิ้น กูคนมาอยากดูกูเพราะกู คนไม่ได้อยากดูกูเพราะกูมีแลมโบ คนไม่อยากดูกูเพราะกู นั่นแหละแบรนด์คุณสร้างเสร็จแล้ว เจ๋งไหม ไม่มีใครพูดผมบอกเลยในประเทศนี้คนที่เข้าใจเรื่องแบรนด์ที่สุดนั่งอยู่ตรงนี้แล้วผมเป็น genius เรื่องนี้ผมเป็นอัจฉริยะเรื่องนี้ มันจะไม่มีใครคิดขาดเรื่องแบรนด์ไม่มีใครขาดขนาดนี้ เวลาคนมา coaching กับผม ผมโค้ช ไม่ได้นั่งคุยเฉยๆ ผมมองอ่านขาดเรื่องแบรนด์ของเขา แล้วเป็นการไม่ใช่แค่วิเคราะห์อย่างเดียวไม่ใช่ผมไม่ใช่นักวิเคราะห์ไม่ใช่แบบวิเคราะห์หุ้นวิเคราะห์อะไรไม่ใช่ผมเป็นคนบอกว่ากลยุทธ์แบรนด์ของคุณมันคืออะไรขั้นต่อไป นั่นคือที่ผมทำค่าตัวผมถึงได้หลายแสนต่อชั่วโมง นั่นคือสิ่งที่ผม deliver แล้วผมวันนี้เอาให้คุณฟรีๆหนึ่งอันเลย บอกว่าเมื่อไหร่ที่คุณเอาแบรนด์หรู มาเสริมบารมี มึงเก่งไม่จริง แต่เมื่อไหร่คนแม่งมาดูมึง คนมาดูคุณ โดยคุณเพราะชื่อคุณเพราะหน้าคุณ คนแม่งไม่สนใจแบรนด์หรูเลยแบรนด์พวกนั้นมาเกาะคุณกินด้วยซ้ำ แบรนด์พวกนั้นมาบอกว่าขอจ่ายตังค์ให้เพื่อเอาสิ่งนั้นมาอยู่ในจอคุณหน่อย เมื่อนั้นอะ แบรนด์คุณสร้างเสร็จแล้ว แบรนด์คุณข่มแบรนด์พวกนั้นแบรนด์ผมข่มแค่แบรนด์พวกนั้น แบรนด์คุณข่มวัตถุทั้งหมด กูไม่ต้องพึ่งแบรนด์พวกมึงแบรนด์พวกมึงเนี่ยต้องจ่ายตังค์ให้กูเพื่อจะเข้ามาอยู่ในจอกู คุณ get ปะเนี่ย คุณ get คุณควรจะไป มีความเป้าหมายจะไปอยู่ที่นั่นแต่เมื่อไหร่ที่ไม่ต้องเอาเรื่องอื่นๆมาเบลอนะคนมันจะลืมหน้าคุณไปละคนมันจะลืมสมองคุณไปละ ถ้าคุณต้องเอาเรื่องอื่นๆมาเบลอ ต้องเอารถมาโชว์คนถึงจะมาดูกูต้องถึงมาเสริมบารมีว่ากูรวยจริงต้องเอาโน่นนี่มาคราวนี้เนี่ย คนมันลืมว่า หัวใจแก่นของตัวคุณมันคืออะไร คุณรู้อะว่าเวลาคุณมาดูผมแก่นของตัวผมมันคือ ความรู้ ความรู้ในด้านต่างๆที่สรุปมาให้แล้วใช้ได้จริงนี่คือแล้วหาเงินได้จริงนี่คือคุณรู้แก่นของแก่นเรื่องนี้ไม่เคย อาจจะมีบ้างมาประดับบารมีผมซื้อที่7 ไร่ริมแม่น้ำเจ้าพระยามีบ้างเฉยบางครั้งก็เอามาโชว์บ้างให้เห็นผลลัพธ์ แต่มันไม่ใช่พระเอกในจอของผมผมไม่จะเอาพวกนั้นมาบอกว่า เอาพวกนั้นมาเบลอภาพหลัก เข้าใจปะถ้าคุณทุกคนเนี่ยเริ่มที่จะสงสัยเอ๊ะฉันควรจะต้องเอาอะไรมาอวดหรือเปล่าเนี่ยควรจะต้องเพื่อที่จะให้คนคิดว่าฉันรวยบางคนเป็นหนี้ด้วยนะ บางคนเป็นหนี้ไปยืมหนี้ยืมสิน เพื่อที่จะเอามาโอ้ยเยอะผมเจอคนแบบนี้เยอะที่เพื่อที่จะเอามาโชว์ให้ว่านี่มึงเห็นไหม กูรวยกูจะได้แบบคนจะได้เชื่อถือใน ร้านของเขาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าในที่สุดคุณก็เห็นข่าวเยอะแยะเต็มไปหมดที่แบบว่าในที่สุดแม่งก็กลวงข้างในแล้วก็เหมือนไปโกงชาวบ้านเขาอะไรแบบเนี้ยแต่ สำคัญคือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของออนไลน์นะ สำคัญคือความจริงใจผมบอกได้เลยนะ คนเนี่ย เดี๋ยวผมสอนให้ข้อหนึ่งเลยเดี๋ยวก่อนที่วันนี้จะเอาเต้ยเข้ามาวันนี้ก็มีลูกศิษย์ของผมคนเก่งอีกคนหนึ่งชื่อเต้ยตอนนี้เต้ยก็แบบว่าโอ้โหปังมากเลยเว้ย คนลงตั้งไหนนะคนลงคอร์สตั้ง 2,000 กว่าคน โคตรสุดยอดเลยเชิญเต้ยเข้ามาเลยดีกว่า <laughs> ขั้นรายการความแล้ว ไม่เป็นไรหรอกพวกคุณอยากได้ความรู้เจ๋งๆลึกๆนะไปเรียนในคอร์สของผมเจ๋งๆทั้งนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเชิญเต้ยเข้ามาดีกว่าเพราะว่าเต้ยเนี่ย มาเป็นหลักฐานความสำเร็จเลย
ค่ะ
โอ้โหตอนนี้เขาปังมาก
สวัสดีค่ะ
ปังกว่าคนดูเยอะกว่าผมอีก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้เต้ยจำได้ไหมโอ้โหวันนี้สวยมากเลยเว้ย สุดยอดเลยโอเค
ค่ะ
นี่เป็นอีกผลข้างเคียงนะครับต่อไปนี้จะมีเรียนกับบัณฑิตจะมีนอกจากผลหลักคือได้เงินได้ความสุขเหนื่อยน้อยลงแล้วก็ได้นี่คือผลหลักแต่ผลข้างเคียงคือสวยขึ้น
ค่ะ สวยขึ้น
ใช่สวยขึ้น
รวยขึ้นด้วยค่ะ
รวยขึ้นรวยขึ้นนี่ผลหลักอยู่แล้วนี่คือเป็นเป้าหมายหลักที่จะมา
<laughs> ผลหลัก ขึ้นขึ้นขึ้นไปอีกค่ะ ขึ้นไปอีก
คือ เยอะเลยด้วย
ใช่ค่ะ ใช่
ไหนบอกก่อนบอกคอร์สแรกที่มาเรียนกับพี่คืออะไร
ค่ะ จริงๆแล้วหนูเรียนออนไลน์กับอาจารย์หลายคอร์สมากๆแต่คอร์สที่เปลี่ยนจริงๆคือ690ล้านอย่างที่คือทุกคนเห็นเต้ยกี่ครั้งเนี่ยคือแบบเห็นหน้าเต้ยปุ๊บบางคนบอกอาจารย์เต้ยไม่ต้องพูดแล้วก็ได้ค่ะหนูรู้เลยว่าอาจารย์อาจจะพูด690ล้าน
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็น
แต่ที่มาเรียนเจอจากครั้งแรกเราเจอกันครั้งแรกไอ้ผูกขาดตลาดบน
เป็นตอนที่มาเรียนสดกับอาจารย์ครั้งแรกคือผูกขาดตลาดบน
อืม
ค่ะจริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยเรียน690ล้านคือจนรู้แล้วว่าเฮ้ยภายในอ่ะควรจะเป็นแบบไหนใช่ไหมคะแต่ตอนที่มาหาอาจารย์ก็คือเราเนี่ยเริ่มเข้าสู่โลกของธุรกิจละแล้วหนูก็ทำธุรกิจมาระยะหนึ่งอะค่ะก็คือปีกว่าเกือบจะ2ปีแล้วอะค่ะในธุรกิจของหนูที่ทำอยู่ใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยมันรู้สึกว่ามันตันแล้ว
อืม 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 ธุรกิจอะไรขายตรง <laughs> ใช่เขาเคยขายตรงพูดได้ไหมเนี่ย
ไม่ คือไอ้ขายตรงขายตรงอะเคย
พูดไปแล้วพูดแล้วมาถาม
ขายตรงอะเคยตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยแล้วค่ะ
อ๋อ
อ่า
มา
แน่นอนว่าคือเราแบบเอ้ยเป็นคนที่มีเป้าหมาย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมคะวิธีการที่จะไปถึงเป้าหมายเนี่ยถ้าอะไรที่มันทำได้แล้วไปถึงเป้าหมายอ่ะคือเราสามารถทำได้ทุกอย่าง
อืม อืมอืม
นะที่มันไม่ผิดกฎหมาย
เออเออใช่คนนี้เป็นคนหิวความสำเร็จจริงๆนะลุงเจอลุงมาเล่าให้ผมฟังไงคือเล่าคอลุงก็เจอเอาภาพของเขามาโชว์หลังจากที่ผมเจอเขาแล้วนะแล้วลุงก็เอาภาพของเขาโชว์ตอนที่ไปเจอกันตอนทำอะไรนะ
นะทีนี้ ใช่ ค่ะ ค่ะ ตอนทำธุรกิจเอ็มสตาร์ใช่ค่ะ
เอ็มสตาร์ ตอนทำเอ็มสตาร์โอเคโอเค
ใช่ค่ะ
ไม่ได้โปรโมทให้เอ็มสตาร์นะครับทุกคนผม
ค่ะ
<laughs> แต่ว่า
ค่ะ
เออแล้ว
ตอนนั้นก็ทำเต็มที่เหมือนกัน
เขาหิวความสำเร็จมากเลยนะแล้วก็ก่อนหน้ามาเจอพี่ก็ล้มลุกคลุกคลานมาพอสมควรเลย
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ตอนที่มาเจออาจารย์คือมันตันแล้วเราไม่รู้ว่าเฮ้ยเราจะไปต่อยังไงในสายงานที่เราทำอยู่
ทำงานอะไร
อย่างเงี้ยค่ะก็คือหนูว่าเป็นตอนนี้คือเป็น trader ใช่ไหมคะเป็น trader แล้วเราอ่ะก็คือมีเป้าหมายว่าจะทำยังไงคือหนูมีชุดความรู้ที่สามารถเทรดทำเงินได้แต่ทีเนี้ยมันได้แค่เราแล้วเราอยากให้คนนะได้รู้จักเฮ้ยว่าเราทำแบบเนี้ยแล้วมันทำเงินได้นะเราอยากให้ชุดความรู้ที่มันถูกต้องกับคนที่เข้ามาในตลาดนี้
อ่าโอเคโอเค อ๋อ อืม
เพื่อที่จะได้ไม่ล้มลุกคลุกคลานหรือว่าขาดทุนเยอะเหมือนที่หนูเคยเป็นก็เลยอยากจะถ่ายทอดความรู้ที่หนูเทรดได้ให้กับคนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้อาจารย์จำได้ไหมที่หนูบอกอาจารย์ว่าหนูอยากทำยังไงก็ได้ให้คนรู้จักหนูให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพราะว่าหนูต้องการจะถ่ายทอดสิ่งนี้ให้กับคน
อืม อ่าโอเคโอเค อ่าโอเคโอเคโอเค
ใช่ค่ะก็เลยต้องมาหาอาจารย์
อ่าโอเคโอเคโอเค
ใช่ก็อาจารย์บอกว่านั้นหนูก็แบบเอ้ยก็เก่งอยู่แล้วก็รวยอยู่แล้วเทรดแบบหาเงินได้วันเป็นล้านทำไมต้องมาหาพี่
อืมอืมอืมใช่เขามา private coaching ตอนแรกมา private coaching ก่อน
จำได้ไหมคะ ใช่ ใช่อันนั้นคือคำถามแต่ว่าทีนี้วันนั้นน่ะที่หนูมาเจออาจารย์ครั้งแรกก็คือคอร์สผูกขาดตลาดบนเพราะว่าหนูจะมาด้วยเรื่องนี้นี่แหละ
ใช่
พอมาเรียนเสร็จปุ๊บหนูก็กลับไปทำเลยตามที่อาจารย์สอน
อืม ผม
เฉพาะ
สอนนะอ่ะพี่สอนว่าอะไร
อาจารย์บอกว่า
แต่ ให้เคล็ดลับไปหนึ่งอันจากคอร์สผูกขาดตลาดบน
อาจารย์บอกว่าเจาะเฉพาะกลุ่มตลาดบนเท่านั้น
ใช่
ค่ะ
แล้วข้อนี้เนี่ย
อืม
ข้อนี้นะผมบอกได้เลยนะ เหมาะสำหรับตอนนี้ที่สุดเลย
ใช่ค่ะ
เพราะคนตลาดบนคนรวยในประเทศไทยเนี่ย น่าจะประมาณ 5%
อืม
5% ของ70 ล้านเท่าไหร่70 ล้านคน 5% เท่าไหร่
โอ้
3.5 ล้าน3,500,000 คน เยอะไหม
เยอะ
เยอะมาก3,500,000 คนเยอะมาก
เยอะมาก ใช่ค่ะ
ทำไมถึงรู้ว่าเยอะมาก เพราะว่าคอร์สของเขาคนลงไม่ <laughs> เยอะมาก
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องถึงคอร์ส 2,000 อ่ะ มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่สนใจเรื่องการเทรดหุ้นเทรดทองคำ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่มีจำนวนพอที่แม่งไปลง 2,000 กว่าคนอ่ะ
ใช่ค่ะ
นะลง 2,000 กว่าคนในคอร์สของเขาแล้วก็ซ้ำๆอีก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปคอร์สอะไรนะวันนั้นเปิดคอร์สอะไรทีนึงได้เป็นเกือบ8 กี่สิบล้านอ่ะ
คอร์สเป็นคอร์สเทรดเลยค่ะเป็นเดี๋ยว checklist สำหรับการเข้าเทรดเลย
แล้วคนคอร์สละ
ใช่ค่ะ
70,000 คนลงมาเป็นกี่ร้อยคน
ใช่ คอร์ส70,000 79,000
ทำให้คอร์สของผมดูถูกไปเลยใครดู คลิปของผมแล้วบอกว่าคอร์สอาจารย์บัณฑิตแพงนะนี่ 79,000
จริงๆ จริงๆคอร์สอยู่ที่140,000ค่ะแต่ว่าวันนั้นเนี่ยคือทำโปรโมชั่นเฉพาะคนที่อยู่ในไลฟ์นั้นเท่านั้นก็คือ CF มาเลย 79,000
โอ้โหแล้วคนลงกี่คน
โอ้แบบ
ก็รวมยอดไปคุยเองแล้วกันไม่ต้องบอกไม่ต้องอวดตรงนี้หรอกนะ
<laughs> เป็นหลัก เยอะ เยอะเยอะเยอะ
<laughs> หลายสิบล้าน <laughs> โอเค
ค่ะคือซึ่งนั่นแหละคือมันเปลี่ยนเลยค่ะเพราะว่าตอนแรกอ่ะหนูก็ทำแบบนี้เหมือนกันหนูสอนทุกอย่างเหมือนเดิมเลยค่ะอาจารย์แต่ว่า
อืม
เอยเราอยากเห็นผลลัพธ์อะแต่คนที่เขาสามารถทำได้แบบเราอะ
อืม อืม
มันน้อย พอเปลี่ยนปุ๊บเปลี่ยนมาเป็นกลุ่มตลาดบนใช่ไหมคะเขาเข้ามาแล้วเขาเห็นคุณค่าของชุดความรู้ที่เราให้
อืม อืม
แล้วเขาทำตาม
อืม
ทันที
เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ